สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาคุยเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคง ของเราของประชาชนคนไทยในการฝากเงินกับธนาคารนะครับสำหรับคนที่มีเงินเยอะๆฝากกับธนาคารเนี่ยเขาจะลด การการันตีหรือการคุ้มครองเงินฝากลงจากเดิมช่วงนี้นะเขาเขาคุ้มครองอยู่ที่ห้าล้านต่อท่านต่อหนึ่งธนาคารเนี่ยนะครับเขาก็จะลดลงครับมาฟังกันเลยครับสวัสดีครับท่านทั้งหลายครับวันนี้วันที่หกสิงหาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับในวันพุธที่สิบเอ็ดสิงหาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นต้นไปเนี่ยสคฝหรือสถาบันคุ้มครองเงินฝากของประชาชนเนี่ยนะครับ ก็จะประกาศ ที่จะลดการคุ้มครองเงินฝากเหลือวงเงินหนึ่งล้านบาทต่อหนึ่งท่านต่อหนึ่งธนาคารต่อหนึ่งสถาบันการเงินนั่นเองนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าท่านมีเงินฝากในธนาคาร A เนี่ยสิบล้านสิบบัญชีบัญชีละล้านถ้าเกิดธนาคาร A เกิดปิดกิจการขึ้นมาเนี่ยนะครับก็จะ คุ้มครองคืนเงินให้แน่ๆเลยก็คือหนึ่งล้าน นะครับแล้วก็จะคืนให้ภายในสามสิบวันส่วนอีกเก้าล้านก็ต้องมีการดำเนินการฟ้องร้องกันหรือต้องไปไกล่เกลี่ยกันเนี่ยนะครับก็จะได้คืนเท่าไหร่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็ อันนี้เหตุการณ์นี้มันก็เกิดขึ้นตามไทม์ไลน์ของสคฝ ซึ่งสคฝเนี่ยก็เกิดขึ้นหลังจากที่ ในประเทศไทยเคยมีกิจการธนาคารล้มกันละเนระนาดไม่ว่าทรัสเครดิตฟองซิเอซึ่งสมัยก่อนนั้นเนี่ยนะครับประเทศไทยก็คุ้มครองเงินฝาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆว่ามีเงินฝากร้อยล้านนะไปฝากธนาคารเล็กๆธนาคารหนึ่งนะเกิดธนาคารล้มขึ้นมาเนี่ยนะครับก็ รัฐบาลก็ต้องมาชดเชยให้เต็มหนึ่งร้อยล้านซึ่งไอ้เงินส่วนที่ต้องมาชดเชยให้มันก็คือภาษีของประชาชนนั่นเองนะครับซึ่งก็มันก็ไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่นะครับกับประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศว่างั้นเถอะการที่มีประกาศออกมาแบบนี้เนี่ยผู้ที่ได้รับผลกระทบก็แค่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งประเทศเท่านั้นเองพูดง่ายๆนะคนที่มีเงินฝากเกินล้านน่ะมันมีแค่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ <laughs> ประมาณนั้นนะครับตามตัวเลขนอกนั้นก็ ประชากรส่วนใหญ่ของประเทศ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ก็มีเงินฝากในธนาคารไม่ถึงล้านหรอกครับก็ไม่ได้รับผลกระทบเท่าไหร่หรอกครับทีนี้ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยสำหรับคนที่มีเงินเยอะๆมีเงินฝากเกินหนึ่งล้านมีเงินฝากสิบล้านร้อยล้านเนี่ยนะครับก็ต้องกระจายเงินไปกันนะครับก็ต้องกระจายเงินไปตามธนาคารต่างๆเพราะทุกธนาคารเขาคุ้มครองหนึ่งล้านแหละครับต่อหนึ่งท่านนะครับบางท่านก็ก็ต้องเอาเงินไปลงทุนตรงอื่นอาจจะไปลงทุนในหลักทรัพย์อื่นๆเป็นต้นว่า แนะนำนะครับก็ ในธุรกิจประกันชีวิตในระบบประกันชีวิตนี่นะครับโดยเฉพาะที่อาริอันยุทธยาประกันชีวิตเนี่ยเขาก็มีแผนแบบประกันที่เป็นการลงทุนเพียงแต่ว่าการลงทุนกับกรมธรรม์ประกันชีวิตนั้นมันจะแตกต่างกับการฝากเงินธนาคารตรงที่ว่ามันจะถอนเมื่อไหร่ก็ได้นี่ในกรมธรรม์ประกันชีวิตมันจะทำไม่ได้แต่กรมธรรม์ประกันชีวิตมันจะให้การคุ้มครองชีวิตนะครับจะให้การคุ้มครองชีวิตแล้วก็พ่วงกับการลงทุนแล้วก็สามารถที่จะซื้อประกันสุขภาพแนบเข้าไปด้วยได้นะครับซึ่งท่านเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลซึ่งช่วงนี้ก็โอ้ยเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลก็ค่ารักษามันก็ค่อนข้างสูงนะครับก็ซื้อกรมธรรม์ประกันชีวิตก็แบ่งเงินมาซื้อประกันชีวิตไว้หรืออาจจะไปลงทุนในหลักทรัพย์อื่นๆพูดง่ายๆถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือธนาคารละหนึ่งล้านอะแค่นั้นเองอะต่อหนึ่งคนไม่ใช่ต่อหนึ่งบัญชีนะครับต่อหนึ่งคนแต่ว่าถ้าเป็นธนาคารของรัฐเป็นต้นว่าธนาคารอะไรบ้างล่ะออมสินธกสธนาคารเกษตรธนาคารอาคารสงเคราะห์อะไรพวกนี้เนี่ยนะครับ เอ่อก็ยังคุ้มครอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ประมาณนั้นซึ่งธนาคารของรัฐก็จะได้เปรียบนะ แต่ว่าผลกระทบอันนี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นกับประชากรส่วนใหญ่ของประเทศหรอกครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่ของประเทศนี้ก็มีเงินฝากไม่เกินล้านกันซะเป็นส่วนใหญ่ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะคนที่ได้รับผลกระทบก็คือมีเงินฝากในบัญชีเกินหนึ่งล้านเนี่ยก็แค่ไม่ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ มั้ง สอง สาม สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแหละนะครับก็ไม่ต้องตกอกตกใจอะไรมากนะครับเราก็เอาเป็นว่าช่วงนี้ก็ รักษาตัวให้ปลอดภัยจากโควิดก็แล้วกันนะครับ เอาเป็นว่า รายงานให้ทราบ ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพฉีดวัคซีน ซึ่งได้ฉีดหรือยังไม่รู้ไม่ทราบผมก็ได้ฉีดมาแล้วสองเข็มแต่ว่าก็คงจะต้องไปบูสต์เพิ่มนะครับในจังหวัด Cholburi วันนี้ก็ new high หกสิงหาคมเนี่ยทุกอย่าง new high หมดเลยตายก็ new high ติดใหม่เพิ่มก็ new high นะครับผู้เจ็บหนักเอ่อก็ new high นะครับคนเลิกป่วยก็คือหายกลับบ้านก็ new high สรุปก็คือ new high ทุกวันพรุ่งนี้ก็อาจจะสูงกว่าวันนี้สูงไปเรื่อยๆมันก็น่าตกใจนะครับก็ขอให้ทุกท่านรอดปลอดภัยนะครับ สนับสนุนโดยเห็ดหลินจือแดงพันจีทู
ส่วนใหญ่เหรอครับ
นะครับ
ประชาชนส่วนใหญ่ทุกวันนี้มันเดือดร้อนกับนี่ครับ โรคระบาดนะครับนี่ผมอยู่ที่มาจอดรถที่ตลาดนัดนี่นะครับตลาดนัดทุกวันศุกร์เสาร์ของตลาดนัดนินจาซึ่งเป็นตลาดนัดที่ใหญ่มากๆของ Cholburi เนี่ยนะครับโอ้โหตลาดก็เงียบมากเลยนะครับผมผมก็ขับรถดูเขาไม่กล้าลงไปเหมือนกันเอาเป็นว่าก็ขอเอ่อภาวนาให้ประชาชนคนไทยเราก็ นะปลอดภัยจากโรคระบาดอันนี้นะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ